คำสั่งหมอนกพินพกมาถึงสถานที่นี้ ด้วยความอารีเคารพรัก มิตรญาติมากนักหนา คณะของหมอนกหรือเรียกว่าหมอสมุนไพร ด้วยความตั้งใจสนับสนุนรายการ คืนนี้ได้ผ่านมา การต้อนรับจากมิตรญาติพี่หรือน้อง ที่เกี่ยวข้องเหมือนมิตรทั้งวง เป็นเผ่าพงษา ในอำเภอเขาพนมเคยชื่นชมกันมา มิตรญาตินังลังรื่นนามาด้วยความเข้าใจ โดยเฉพาะในคืนนี้มีรายการไล่ลัก ของควันควักมิตรของเรา ตั้งสิ่งเก่าสิ่งใหม่ งานไอคิวดีมีเดีย เมื่อท่านมาเชียร์แล้วคงจะได้เข้าใจ นำมาบอกไว้ ไพ่วีซีดีให้น้องพี่ได้ฟัง มาได้รายการในคืนนี้ น้องหรือพี่คอยควังพ้น เมื่อซื้อซีดีแล้วคอยควังวนหลัง นำมาปรับนำมาเปิดเอาไว้ ได้อย่างจริงจัง ญาติมานั่งทุกๆคนรอพ้นนาน โดยเฉพาะในคืนนี้ น้องหรือพี่ก็นอบนบจะโกรบเอาไว้ ถือว่าเป็นควายมาตราฐาน หม้อนกสมุนไพร สนุบสนุนไหวในพ้นนานยังจัดการบอกเล่า พอจะเข้าใจฟัง มาแสดงในคืนนี้ ก่อนพรุ่งนี้ถ้าจงจากก้องควันควักมาหมอไม้ ไงพอเป็นนิยายนั่ง นำของควันมาสู่ บอกแด่ท่านผู้ควังริเริ่มตั้งเป็นนิยาย แล้วคณะสุทิพบริการ
ครับผมเลยกันนะครับสักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ต่อจากนั้นก็กราบทำความเคารพ มายังท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตลอดจนถึงอบต.ครับขอบพระคุณคุณเนมและคุณจวน ตลอดจนถึงหม้อนก เจ้าของตำรับสมุนไพรไทย นะครับ ที่ได้ติดต่อกับผมและคณะเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องในโอกาสนี้นะครับ และต่อจากนั้นก็กราบขอบพระคุณ ไปยังบริษัท ไอ คิว ดี Media กับ ผู้ที่ทำหน้าที่ สืบสานตำนานไทยนำหนังตะลุงมโนราลิเกป้าเพลงบอกศิลปะของเราชาวไทยภาคใต้ ไอได้อยู่คู่กับปืนเป็นดินไทยของเราชาวใต้สืบไปนะครับพ่อแม่พี่น้องแควนแควนหนังตะลุง อยากได้วีซีดีเป็น ซีดีหรือว่า เทปคลาสเซ็ต หนังตะลุงมโนราทั่วภาคใต้ครับโอกาสนี้ครับผมก็ได้รับเกียรติจากโคจองและก็ ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเบี้ยวหรือน้องบอย หรือทุกๆท่านครับ จากฝ่ายใต้การนำของคุณอนุชิตสกุลมร ครับพี่น้องครับนำนิยายหนังตะลุงมาเล่าสู่กันควังหมอเป็นความสุขความสำราญกับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับนิยายเรื่องนี้ครับผมให้ชื่อเรื่องว่านามใจนางครับ พี่น้องติดตามมาความสุขความสำราญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ เกิดเป็นไตใจเรารักพี่น้องนะเป็นหลักหนึ่งเคยรุกถึงสถานที่ แล้วแต่จะนี่ก็ไปไหน หากใครบุกรุกแดนแผ่นดินไทยสู้ให้ใจเราขาดดิน ไทยยอมสิ้นชีวา ดูตัวอย่างนเรศวรมหาราชผู้สามารถรณรงค์ ถึงนครองศา ยุทธงัตที่ที่สุพรรณควันปามากุปราชาลมดิน บัดนั้นสิ้นพระชน อีกพระเจ้าตากสินพินนเรศกูประเทศเรื่องอำนาจ พี่น้องนาประกาศพ้น หลายกาซึกออกจากแดนแผ่นดินตนเป็นบุคคลที่สำคัญ แต่นั้นมา พระพิยามหาราชก็จะลาดเลิศก็เตือนเติดเพราะท่านรัก กับปองชนนักหนา จงเลิกทาสให้ขาดทุนโดยบุญญาสร้างไขว่คว้าไปรษณีย์ เต็มยังมีรถไฟ จ้างรถไฟให้ไปได้พี่น้องหน้าตั้งตายและเนื้อรวดเร็วเลือจนรับสุข รับไปทุกสมัย มีสถูปรูปมากุราใจที่วิไลเป็นมิ่งขวัญ เมื่อมองแล้วดูมันคง เกิดเป็นไทยอย่าทำใจพี่น้องนะให้เป็นตาด เอกราชเราเติดไว้ เติดไว้ให้รุ่งตรง ให้ตรงติวผิวสยายปลายเจ้าตรงตรงใจรงช่วยงาราม มองแล้วรู้ตามลม เกิดเป็นไทยอย่าทำใจพี่น้องนะให้เป็นตาดเกกราชเราเติดไว้ เติดไว้ง่ายมอตรง ให้เล่มทองคงกังวานพี่น้องนะอยู่นานนมก็บรมจักรีวงศ์ ทรงพระเจริญ สิบนิ้วน้อยประดมก้มลงกราบ ชิโรราบท่านที่รอหน้าจอผ้า จะนำจินจินตนิยายปลายปากกา ที่คนคว้ามาเล่ากล่าวปาที สินจะดีเพราะมีธรรมคำเป็นฐาน เจิดดวงมาในปองพุทธวิสุทธิ ค่าของศีลสูงจุดต้อยร้อยวาที เกียรติจะมีเมื่อท่านรู้ดูศีลเป็น กระผมและชาวคณะกราบทำความเคารพพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เพื่อที่จะเปิดจากการแสดงนิยายหนังตะลุงสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องในโอกาสนี้ หมายที่จะสรรสร้างเป็นความสุขความสำราญมอบแด่ท่าน เพราะยุคนี้ปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมคงจะเครียดกับปัญหาต่างๆ ที่มันก้าวมาสร้างความยุ่งยากกับชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ หรือปัญหาทางด้านสังคม มันล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับท่านทั้งสิ้น แต่ยามใดที่ท่านทุกข์ ยามใดที่ท่านเหงา ก็ยังมีศิลปะครับท่าน คอยเป็นเครื่องปลอบปลุกให้กับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแควนหนังตะลุง หรือแควนแควนของผู้แสดงศิลปะทั้งหลาย ซึ่งโอกาสนี้กับผมและชาวคณะ ก็ได้นำนิยายหนังตะลุงเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟัง และนิยายเรื่องนี้ก็ให้ชื่อว่า น้ำใจนาง จุดเริ่มต้นของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะเปิดเผยที่มหานครแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็เรียกกันว่ามหานครกระโจมแก้ว ภายใต้เสวตฉัตรร่มเย็นแห่งมหานครกระโจมแก้วแห่งนี้ก็มีองค์ราชาทินนุราช พร้อมด้วยพระนางเจ้าสง่าดมณี ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้มีพระโอรสพระองค์หนึ่งซึ่งมีพระนามว่าเจ้าฟ้าชายทรงสุริยา ส่วนพระกนิษฐาของฟ้าชายนั้นคือเจ้าหญิงปราดปรีชา แต่ขณะนี้บุคคลทั้งสามไม่ได้ปรากฏแก่สายตาท่านผู้ชมหรอกครับ เพราะมันได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นเหตุการณ์หนึ่งสร้างความสะเทือนขวัญให้กับประชาชน ในมหานครกระโจมแก้วแห่งนี้อย่างมากมาย เหตุการณ์นั้นก็คือศึกสงครามระหว่างมหานครยักษ์เลดิน กับนครกระโจมแก้วแห่งนี้ ผลพวงของสงครามมันทำให้เกิดความเสียหาย ยักษ์ได้กวาดต้อนเอากำลังประชาชน พร้อมด้วยพระนางเจ้า สง่ามณีและพระธิดาปราดปรีชา ไปเป็นเฉลยศึกด้วยในครั้งนั้น ส่วนฟ้าชายทรงสุริยา ขณะนี้ได้เสด็จไปศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะเอาวิชาเหล่านั้น มากอบกู้อิสรภาพกลับคืนสู่มหานครกระโจมแก้วแห่งนี้ แต่เกือบสองปีแล้วที่ฟ้าชายจากไป องค์ราชารอคอยการเสด็จกลับมาของฟ้าชายเป็นเวลานาน พร้อมกันนั้นฟ้าชายก็ขาดการติดต่อกลับมายังมหานครแห่งนี้ ในเมื่อพระองค์ทรงมีความทุกข์ในเรื่องนี้จึงได้รับสั่งให้ท่านอำมาตย์รานใจเข้ามาเฝ้าตรงนี้ แล้วเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ต่อไปท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจ นิยายของคณะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับจากกระผมและคณะ ภูมิใจเสนอท่าน โอ้จะเริ่มต้นในผลงาน พี่น้องนะประการแรก จะเริ่มต้นในผลงานพี่น้องนะประการแรก มาใจแจกท่านผู้ฟัง ที่มีอยู่จินตั้งละ จะกล่าวถึงเมืองกระโจมแก้วราชวังไพรคณะที ได้บริงา บัดนี้ป้านแผ่นดิน องค์ราชาตินราชาประเทศปกป้องเกตานี หรือที่ท่านทิน ฉันได้มีกองทัพมารตมินมายึดแผ่นดินกระโจมแก้ว พระปารา คนจะกลับอยากจับตัวพระนางเจ้าก็เป็นตัวประกัน อยากมาจ้างในปันนะ พร้อมไปด้วยความยิ่งปราดปรีชากลับไปยังพระปารา กองจอมมาร ส่วนกว่าใจเสด็จไปก็ไม่กลับหรือถึงกลับไปจูนทิน ไปเสียชีวิตนอกทินทาน วันนี้เจ้าเต่าประรก อหรือเรื่องจอมมารและจงทำการสนทนา ในปัญหาของจอมวัง และจงทำการสนทนา ในปัญหาของจอมวัง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ากำมารันชัยได้เข้ามาคว้าขวาบาทตามพระกระแสรับสั่งพระเจ้าค่ะ อืมเชิญท่านนั่งตามสบายนะท่านนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าพระเจ้าค่ะ นี่ก็นับว่าเป็นเวลานานถึงสิบปีแล้ว ที่มหานครกระโจมแก้วของเราต้องสูญเสียความเป็นเอกราช ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าหรือเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับมนุษยชาติของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดถ้าขาดความเป็นไทย ขาดความเป็นอิสระ คนผู้นั้นมักที่จะอยู่หาความสุขไม่ได้ จนกระทั่งบัดนี้เรานึกย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา มหานครกระโจมแก้วของเราเต็มไปด้วยความสุข จากไพร่ขวาประชาราษฎร์ ไพร่ขวาประชาราษฎร์อยู่กันอย่างเบิกบานใจ องค์ราชาองค์ราชินีตลอดจนถึงเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่แสดงให้เห็นถึงความทุกข์ มหานครกระโจมแก้วแกงนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มก็ว่าได้ แต่หลังจากที่เรามีความอุดมสมบูรณ์ให้ผู้อื่นได้เห็น ก็ตามคำโบราณที่เขาได้กล่าวไว้ว่า หากเราทำตัวให้เด่นจะเป็นภัย ก็เป็นความจริง มหานครเลนินของยักษ์นันทจักรพร้อมด้วยลูกชายของมัน ได้กรีธาทัพมาล้อมมหานครกระโจมแก้วของเราโดยที่ ไหวตัวไม่ทันในครั้งนั้น มันได้ตีมหานครกระโจมแก้วของเราจนพ่ายแพ้ราบเป็นหน้ากลอง โดยที่เราไม่มีโอกาสได้ฝึกปรือกำลังทหารเตรียมการต่อสู้กับมัน ในเมื่อบ้านเมืองของเราพ่ายแพ้อย่างราบคาบมันก็ได้กวาดต้อนกำลังประชาชน ได้พาพระนางเจ้า พร้อมด้วยพระราชธิดา ซึ่งพระนางเจ้าสง่ามณีพร้อมด้วยพระธิดาปราดปรีชา ต้องจากมหานครกระโจมแก้วแห่งนี้ไปสิบปีแล้ว ป่านชนี้เรามีความคิดว่า พระธิดาปราดปรีชาจะต้องมีอายุสิบห้าปี เราพอที่จะเอาพระราชธิดานี้มาต่อรองกับ คนที่จะมากอบกู้อิสรภาพได้ ได้กล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมมาอยู่กันข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เข้าใจ ในคำตรัสรับสั่งของฝ่าบาทพระเจ้าค่ะเอาละ เราจะบอกกับท่านอำมาตย์ว่าเราจะให้พระธิดาปราดปรีชาเป็นรางวัล ใครสามารถกอบกู้อิสรภาพกลับคืนจากเลนินนครได้ คนผู้นั้นจะได้แต่งงานกับพระธิดาปราดปรีชา และดำรงตำแหน่งองค์ราชาของมหานครกระโจมแก้วแห่งนี้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ แล้วฟ้าชายทรงสุริยาพระเจ้าค่ะพระองค์จะต้องบริหารประชาชน ตาม กฎมนเทียนบานพระเจ้าค่ะใช่ แต่ขณะนี้บ้านเมืองของเรากำลังอยู่ในหน้าสิ่วหน้าขวาน เราจะปฏิบัติตนไปตามกฎเกณฑ์หรือตามกฎมนเทียนบานหรือตามกฎของธรรมชาติไม่ได้ เราจะต้องเห็นกับประชาชน ให้เป็นใหญ่ เราจะเอาความยิ่งใหญ่เฉพาะตัวของเราเองแต่ประชาชน อยู่ภายใต้การปกครองของเราก็เดือดร้อน อย่างนั้นเราก็ถือว่าเป็นองค์ราชาที่ ไม่มีศักยภาพ ไม่มีความเป็นธรรมขาดทศพิธราชธรรมเพราะฉะนั้นเราจำเป็น ที่จะต้องคืนอำนาจให้กับผู้ที่มีความสามารถ ใครสามารถกอบกู้อิสรภาพได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งงานกับฟ้าชายทรงสุริยา แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ถ้าเป็นผู้ชายก็แต่งงานกับพระธิดาปราดปรีชาของเรา เพราะขณะนี้มันเกือบจะสองปีแล้วที่ฟ้าชายทรงสุริยาขาดการติดต่อกลับมา พระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้า จะประกาศเรื่องนี้ให้ประชาชนได้ทราบ แล้วก็ได้บอกต่อๆกันไปว่าใครมีความสามารถที่จะกอบกู้อิสรภาพกลับคืนจากเลนินนครของยักษ์นันทจักร ก็ขอให้เข้ามารายงานตัวยังมหานครกระโจมแก้วแห่งนี้ หรืออาจจะฆ่ายักษ์นันทจักร ให้คืนอำนาจคืนความเป็นอิสระสู่มหานครกระโจมแก้วของเราแห่งนี้ คนผู้นั้นก็ได้เป็นองค์ราชาหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้เป็นราชินีพระเจ้าค่ะ เชิญท่านไปปฏิบัติหน้าที่ ตามพระกระแสรับสั่งของเรารับด้วยคราวคราวถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ โอ้พระจอมพงษ์ทรงรับสั่ง กับเสนามาตย์ พระจอมพงษ์ทรงรับสั่งกับเสนามาตย์แล้วข้าราชเต้าประทับ กับปรางสี ไงกับมาตประกาศกองไปตัวตองตานี ไม่คนมีความงานกล้า